โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถมึงทึงเซอร์กัน นะครับ ก็เป็นด่านเขาเรียกว่าอะไรนะ ด่านRaccoon City ด่าน RPD ผมเซตด่านมานะครับ ก็ส่วน perk ที่ผมเล่นเนี่ยก็จะอยู่ทางขวาเลย เป็น perk rune หัวหมู แล้วก็เป็นโทเทมไม่รู้ตัว แล้วก็ตีเจ็บ แล้วก็จะเรียกว่าไงนะ ไม่รู้ตัว โอเค มีคนปั่นนะครับ เครื่องนี้ ขออนุญาตออกมาอุ้ย ก็นึกว่าฉีกไปแล้ว แต่เครื่องมันไม่มีสะเก็ดไฟ แล้วเปเลยวะ เจอคนที่ถูกใจแล้ว warp ก่อน warp ก่อนแล้วก็น่าจะโดนไปก่อน อุ้ยตรงนี้โดน3คนเลย แสดงว่ามีคนอยู่ตรงนี้ คนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ถูกใจนี่เรียบร้อย โดนไปคนหนึ่ง แล้วเราสเต็กเลยหรือเปล่า แล้วก็ warp เลยฮะ เมื่อกี้เราตีก็คือ add-on ผมอะเมื่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ออกจากการเล่นกายแล้วตีอะทีวีมันจะรี4เครื่องที่ผม warp ล่าสุดนะครับส่วน add-on สีเขียวเนี่ยจะเป็น เมื่อเขาฮิวกันอะก็จะติดสถานะคำสาป1ขั้น ส่วนก็ไม่มีหรอ ผมว่าเช็คเครื่องเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย ได้ยินเสียงคนเจ็บ แสดงว่าโดนคำสาปหนีโดนเลย สเต็กเลยอันเนี้ย สเต็กในจานคือเนื้อเดียว เพราะเธอคนเดียวคือเนื้อคู่ แล้วก็พับไปเลยแล้วกัน ทิ้งประทัดตึงๆ แล้วตรงนี้เหมือนจะไม่มีทีวีนะ เหมือนจะต้องไปข้างหน้าหรือเปล่า ออกข้างหน้าหรือเปล่า แล้วขออนุญาตตีก่อนเลยแล้วกัน เมฟจะจัดแล้วพับไม้ไปแล้วด้วยครับ ตรงนี้มีทีวีครับ โดนแน่นอนงี้โดนเลย โดนแล้ว ฮะ ตีคำสาปไปก่อน แล้วเหมือนจะจุกนะ เหมือนจะจุกนะ แล้วก็ยังไง หลอกไฟมา moonwalk กลับมาอ่ะฮะ ไม่ทันแล้ว โดนไปก่อนทีนึงตึงๆ แล้วพับไม้เลยฮะ เริ่มไม้เริ่มไปแล้ว แล้วก็ warp ดักมาข้างหน้า แล้วก็ติดคำสาปไปอีกขั้นหนึ่ง ติดไหม น่าจะโดนนะ อันนี้เหมือนจะต้องรอจังหวะนะ จังหวะ แล้วก็ถ้าไปตรงนั้นเนี่ย มันมีทีวีไง แล้วมุดเลยครับ มุด อันนี้โดน อันนี้โดนแน่นอน แล้วก็หาคนใหม่ก่อน ตีครับ ตีเอาทีวีเปิดก่อน ไม่มีเสียงคนปั่นผม warp ไปสวนก่อนแล้วกัน โอ้สวนก็ไม่มี เคว้งแล้ว อย่างงี้เคว้งเลย ตรงกลางก็ไม่ใช่ โหทีวีตรงนี้มันยังไม่รีอะครับ ผม warp ไปเรื่อยๆดีกว่าเผื่อมันได้ stack สักขั้นสองขั้น หรือมันไม่ได้ยินเสียงวะผมเดินไปเช็คก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันมีเสียงคนเจ็บนะ เนี่ยมันมีเสียงคนเจ็บอยู่ข้างล่างเนี่ย อ๋อน่าจะมาแก้ทีวีป่ะแก้ทีวีตรงนี้เรื่อยๆ และตามขออนุญาตตามรอยเลือดไปเลยแล้วกัน โอ้โหแล้วจังหวะนี้ฮะเหมือนเซอร์จะปั่นเครื่องเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจังหวะนี้ killer ตามรอยเลือดมาแต่ยังไม่เห็นเซอร์แล้วโอ้โหบัตรลัดไม่ขึ้นครับไม่มีเสียงหัวใจไล่ล่า แล้วงานเข้าแล้วหรือเปล่าซาดาโกะตัวนี้แล้วเหมือนจะเจอนะเหมือนจะเจอแล้วนะมองมาข้างหลังแล้วมีคนมารับหรือเปล่ามีโอ้โหตรงนี้มีถึง4คน อยากจะมีทีวีสักเครื่องเหลือเกินตรงนี้ แล้วโดดไปไงโดดไปตรงนี้แล้วมองสุดมองสุดไม่เอาทรงแล้วเข้าไม้มากระทืบไม้ไปก่อนละกัน แล้วถ้าไปข้างหน้ามันก็มีทีวีไงโอ้โหมันไม่ไปทีวีว่ะไอ้นี่ มันยอมโดนตี เพื่อแลกกับไม่ติดสถานะคำสาปแล้วตีเลยครับตีเลยครับไม่สนใครทั้งนั้น แล้วถ้าไปตรงนู้นก็ติดแน่นอนครับวาร์ปเลยครับ อุ้ยเหมือนจะติดแล้วนะ <laughs> แล้วเอาวาร์ปมาเจออันนี้ไล่สุดแน่นอน <laughs> ไม่ว่า คุณจะเป็นใครมาจากไหนเป็นเด็กใครผมไม่สน อยากให้รู้ไว้วาระสุดท้ายของนายน่ะมาถึงแล้ว <laughs> แล้วไปตรงนี้มันเป็นไม้ที่แบบเล่นยากไง ยังไงครับผมมีเชิงได้ทั้งวัน <laughs> อันนี้ขออนุญาตเลยครับ ดวงตาวิเศษดวงตาถมึงทึง What ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำไมทำกันแบบนี้อ่ะมันไม่ได้หรือเปล่าครับ คือผมอุตส่าห์พยายามทำมาแล้วนี่คือสิ่งตอบแทนเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ยังเหลืออีกตั้ง3คน ยังถือว่ายังได้ใช้อยู่แล้วมาที่สวน แต่ผมมาสวนบ่อยไม่เจอใครเลยนะสวนเนี่ยหลายรอบแล้ว มาตรงนี้ก็ยังไม่เจอใคร เขาน่าจะไป regroup กันหรือเปล่า แต่มีทำไมเครื่องนี้มันดูแรงจังแล้วเจอน้องลีออนไง แล้วลีออนโดดไม้มาโดนตีฟรีไปแต่ข้างหน้ามีทีวีแล้วผม warp ดักมาก่อนเลยละกัน แต่ยังเหรอยังไม่ติดอีกเหรอเฮ้ยในรอดจากซีซั่นนี้ได้ไงวะ อันนี้น่าจะติดแหละโอ้โหยังว่ะ ยังแข็งอยู่ ตรงไหนอ่ะอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มันอยู่ห้องตรงเมื่อกี้โอ้โหอุ้ยเดี๋ยวนะ what ฮะ อะยังไงเนี่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ฮะมันมีเสียงร้องอ่ะเสียงร้องมันบั๊กอ่ะเนี่ย วิญญาณตามติด พังก่อนแล้วกัน มันน่าจะโดดเรื่อยๆตรงเนี้ยถ้าไม่พังอ่ะ น่าจะไปห้องโอ้โหนึกว่าจะไปห้องสมุด <laughs> ไม่น่ารอดแล้วอย่างเงี้ย มันมีทีวีไหมเนี่ย โหต้องตีวะ น่าจะปั่นไอ้ฮอหรือเปล่าเดี๋ยวไปสวนอีกรอบหนึ่งดิ เฮ้ยสวนมีแล้วมาแล้วมาแล้วมีคนปั่นแล้วสวนน่ะ ใช่ปะเอ้าโหได้ยินเสียงหลอน นึกว่าได้ยินเสียงเครื่องสวน แล้วมันจะเกินไปไหม แล้วก็พับเลยแล้วกัน อ๋อรูนเอ้ยรูนผมไม่หายด้วยนะเพราะว่าปกติแล้วถ้าคนแรกตายอ่ะรูนมันจะหายใช่ป่ะแต่ว่าคนแรกอ่ะอุ๊ยฮะ อ๋อเดี๋ยวเขาติดคำสาปผมครับ เขาไปฮิวเพื่อนนะเอ้ยคำสาป <laughs> เอาละ ถึงเวลา อยู่ไหนเมกโทมาจ๋าพี่มาแล้วจ้า อยู่ไหนจ๊ะ เหมือนจะอันนี้เหมือนจะไปฮอนะแล้วปั่นเครื่อง <laughs> ปั่นเครื่องไม่เอาทรงแล้ว แล้วเหมือนจะยังไม่รู้ตัวหรือเปล่าว่าติดสถานะ พับ ผมเลี้ยวไปแล้วว่าทำไมโดนตันน่ะ โอ้โห หงุดหงิดว่ะ จับไอ้นี่ก่อนจับหักกระดูกก่อนหักกระดูกนิ้วแล้วนะ นี่มาแล้วอันนี้คือสเต็กเลยสเต็กในจานคือเนื้อเดียวเพราะอะไรครับเพราะเธอคนเดียวคือเนื้อคู่ มาแล้วเอาจริงไงถกเสื้อถกแขน ถอดเสื้อแบบว่าถกเสื้อออกนอกกางเกงแบบเอาจริงถอดเข็มขัดด้วยถอดถุงเท้าด้วยพร้อมและพร้อมซัดเลย ไปไหนวะมันวิ่งไปตรงๆเลยเหรอ ต้องพังไหมเนี่ยไม้เนี่ย อันนี้มันวิ่งแบบโอ้โหมันวิ่งแบบถอดสมอง โอ้ my god โอ้หรือจะเชื่อ มันวิ่งถอดสมองแล้ว จริงอันนี้วิ่งถอดสมองจริงดูมันไม่มองหลังเลยโอ้โหแล้วมีไลท์แล้วไงไม่สน อะไรทั้งนั้นเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว เรามาแล้วติดเครื่องมาแล้วแน่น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 โดนไปก่อน กำลังจะโดนหรือเปล่ากำลังโดนดวงตาหรือเปล่ากดดันไหมรู้สึกกดดันไหม แล้ววิญญาณตามติดอีกแล้ว <laughs> เจ้าที่มันแรงตรงเนี้ย <laughs> ห้องสมุดเหรอเฮ้ย สาธุสาธุบุญกุศลที่ทำมา <laughs> โอ้ยคาถานี้มันแรงจริงคาถาบุญกุศล พอดีเป็นคนมีบุญไง โทษทีละกันแล้วก็ทะมึงทึงไปเลย ฮ่าฮ่า ที่หลังต้องไปทำบุญเยอะๆนะ เขาบอกว่าผีหลอกแล้วโดนเซอร์ด้วยกันหลอกกันเองเนี่ย หาอะไรแจ้งตำแหน่งมางี้ warp มาเลยแล้วกันอุ้ยไม่ใช่เหมือนจะไม่ถึงเครื่อง มันเครื่องไหนวะ เอ้าไม่ใช่ทีวีนี้จะ warp ไปทีวีนั้น ไอ ทีวีฮออ่ะ โหแล้ว warp มาไอคนโอ้โหมาเจอวิญญาณตามติด วันนี้จะไปถึงฮอไหม เออเนี่ยอันนี้ทีวีฮอแล้ว น่าจะฉีกไปแล้วล่ะ ไม่น่าอยู่ให้ warp ติด skill เล่นๆ พังไม้ไปก่อนเลยแล้วกัน ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ต้อง warp แหละ warp ไปหาคนอื่นแทน อุ้ยเหมือนจะมีเสียงร้องนะไม่เนียนอันนี้ไม่เนียน ไม่เนียนนะ ตีล้มไปก่อนแล้วก็ warp หาอีกคนหนึ่ง ถ้าเขามาแตะเขาจะติดสถานะคำสาปอีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นผมให้เขามาแตะได้นะ ผม no สน no care แล้วก็ warp มาไง ทำไมผมคิดว่ามันยังอยู่แถวนี้วะ ไอคนที่ปั่นเครื่องเสร็จอะน่าจะเป็นลีออนนะ อุ้ยแตะแล้วแตะแล้วแตะแล้ว ตีเลยแล้วกัน แล้วลีออนวิ่งไปย่อๆด้วยย่อๆย่อทำไม ย่อทำไมถามจริง คือเมื่อกี้ตีก็ล้มแล้วแต่ว่าพี่เป็นคนมีอีโก้ไง จะต้องทะมึงทึงเท่านั้น แล้ว warp มาเลยติดหรือยังจ๊ะ อุ้ยยังอีกเหรอเอ้ยคนนี้มันติดยากนะน่าจะเป็นคนที่แก้ทีวีบ่อยๆหรือเปล่า แล้วใครสนแล้วใครสนจะมาวัดเชิงเหรอ ปางนู้นปางนู้นตอนก่อนตอนก่อน ไอ้นี่มัน ไป ทางทางนึงอะไปทางทางนึงฉีกให้ฉีกเลยให้ฉีกเลย คืออยากล้มแค่นั้น อยากโดนตีล้มใช่ไหม ไม่เป็นไร ไปไหนอะคนเนี้ย <laughs> แล้วเหมือนจะเจอไม่เนียนนะ <laughs> นี่ นี่ไม่เนียน ถึงเวลาแล้วครับ ก็แค่แตะเพื่อนขึ้นมาแค่นั้น พับ save ไปเลยพับ save ไปเลย มันอยู่ในแผนหมดแล้วครับ เดี๋ยวรอเขาแตะขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวเรา warp ทีวี นั่นแหละครับ ทีวีนี้ใกล้สุด เรียบร้อยฟิลิก ฟิลิกจ๋า ขอสักคนที่มีหัวใจดวงเดียวกัน เหมือนจะจ้าเอ๋หรือเปล่า เสียงร้องนี่คือเหมือนจะมาหรือเปล่าครับ เฮ้ยมันอยู่ตรงข้างล่าง มันอยู่ตรงนี้ มันเก็บทีวีไป ใช่ไหม มันเก็บทีวีไป มันจะไปแก้ทีวี จะไปแก้ทีวี อ้าวแล้ว เดี๋ยวนะ เอายังไง เอาใครก่อนดี เอา <laughs> วาร์ปก่อนแล้วกัน เอาลีโอ อุ้ยติดคู่ ติดคู่แล้ว <laughs> ไปเอาลีออนก่อน เอาลีออนก่อน ไอ้นี่มันทำตัวแซมเล่ม เนี่ย ถ้ารู้เปล่า ถ้าเขาจะจ้องจะเล่นคุณน่ะ ให้คุณพูดว่า เส้นย่อสู่ต่อ สองห่อวอต <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ย มันจะมาแก้ทีวี ใช่ป่ะ อ๋อ ทีวีนี้ใช่ป่ะ <laughs> เคยเห็นผีซาดาโกะตัวจริงเปล่า <laughs> ดูนะ ผีซาดาโกะตัวจริง นี่ตัวจริงเสียงจริง มาแล้วจ้า ออกจากทีวีมาแล้วก็ทะมึงทึงเลย <laughs> โอเคครับทุกคน เอ้า แล้วเหมือน โอ้โห นึกว่าตายไม่สนิท โอเคครับ น้องๆ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะ ที่เข้ามาดู หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.